ถ้าไม่อยากแว่นพังก็อย่าทำ3สิ่งนี้มีอะไรบ้าง ก่อนที่จะมารับฟังอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านกันด้วยนะคะ 1. ไม่ควรทิ้งแว่นตาหรือว่าแว่นกันแดดไว้ในรถยนต์ ด้วยประเทศไทยของเรานั้นมีอุณหภูมิความร้อนสูงทำให้โค้ดเลนส์ที่เคลือบนั้นอาจเสื่อมสภาพและเลนส์ไม่ใสทำให้รบกวนการมองเห็น 2. ไม่ควรคาดแว่นไว้บนศีรษะ เพราะช่วงบนศีรษะมีขนาดความกว้างมากกว่าช่วงขมับ และอาจทำให้ขาแว่นกางออกไม่พอดีกับรูปหน้า 3. เวลาล้างทำความสะอาดไม่ควรปล่อยให้แว่นแห้งเอง เพราะว่าในน้ำประปามีสารและแร่ธาตุมากมาย หากไม่เช็ดทำความสะอาดอาจทิ้งร่องรอยคราบตะกอนที่สะสมมาก ยิ่งล้างไม่ออกนะคะ ถ้าไม่อยากแว่นพังก็อย่าทำ3สิ่งนี้เลยนะคะ ใครมีคำถามสามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเอิญจะมาตอบให้นะคะ